เมื่อกี้เมื่อกี้ปกติ
เบกกี้โด
ไอเนี่ยเอาใหม่เนี่ย
มีเหมือนกันเลยเนี่ย
ถ่ายรูปผีโมเสเซอร์เอาเฮียนเดิมเลย
Optional Adjective เหมือนกันเลย <laughs>
เฮ้ยพี่เราเพิ่งวันนี้เราเพิ่งมี Escape Ghost Hunt น่ะ ไปชั้นสองนะคุณเบกกี้
ติ๊ดติ๊ด เดี๋ยวพอจะเอาอุณหภูมิไปเอง
คุณเบกกี้ ทำไมเสียงกูแตกแล้วคุณเบกกี้ โอเคชั้นสองมีที่หลบ
คุณคุณคุณเมื่อกี้เขาชื่ออะไรนะคุณแซฟฟอนฮีเตอร์อะไรใช่ไหมเฮเตอร์
ไม่มี เฮตตงฮิตเตอร์อะไรไม่มี เอาชื่อเบกกี้
เอ้ยตอนนี้ถาม test หน่อยว่าไอ้สวิตช์ไฟอยู่ไหนเนี่ย
ไม่อยู่ชั้นสองอ่ะยังไม่เจอครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหลังบ้านเดี๋ยวไปเดินดูหลังบ้านให้ สวิตช์ไฟไม่อยู่ตรงห้องช่างเอ่อบานวันไปปีกขวาแล้วดูห้องไฟให้หน่อยดิ
ตอนนี้อยู่ชั้นสองกันสองคนเลยอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
โอเค
งั้นเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง
เดี๋ยวไปให้
โทษ
เดี๋ยวไปเองเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวนะตรงนี้สององศานะละแวกละแวกละแวกห้องห้อง ครัวเล็กน้อยเนี่ย
ห้องครัว
กึ่งกลางระหว่างห้องครัวและห้องนั่งเล่นเนี่ย
อ๋อแถวนี้เลย
เออน่าจะเป็นไปได้นะเพราะมันอยู่ที่ห้าองศาประมาณนี้แต่เดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอเคเปิดไฟแล้วครับทุกคน
มันเคาะประตูห้องครัวครับ
โอเค
นี่ไงได้ยินเสียงป่ะได้ยินเสียงป่ะ
fingerprint ครับห้องครัว
อ่าฮะ
มันอยู่ห้องนี้แหละ
แหมแป
Fingerprint โอเค
สอง สององศาสององศา
มันอยู่ห้องนั้นแหละ อ่ะกล้องถ่ายรูปอยู่นี่นะ
อ่า
รอยนิ้วมือโอเคดูน่าสนใจ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดห้าจะ freezing ไหมนะหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์
Ghost event
ถ่ายได้ปะ
ทันไหม
พอแล้วรูปเดียวพอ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 
ถ่ายแล้ว
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปผีซ้ำไม่ได้พี่
อ๋อโอเค ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเค
เฮ้ยโอ้ยตกใจหมดไม่ได้ล่าใช่ไหม
ครั้งที่สองจะเป็นยังไงอ้อ
ไม่ละ
ไม่ล่ะถ้า early ขนาดนี้เนี่ยตายห่ากันหมดแล้วพี่
กดออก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 
โอเคเราได้หลักฐานครบ้แล้ว
โอ
Ghost Orb แล้วก็
ไม่แน่ไม่แน่
แล้วก็ fingerprint Banshee Hantu Obake โอเค
ไม่แน่นะ เป็น Mimic ได้นะ
Mimic ต้องหาอะไรอ่ะ
Spirit Box กับ
เดี๋ยวเช็คก่อน ได้
หนูจะเป็นฝ่ายเทวสัมพันธ์เองพี่เอาเนี่ย ไฟม่วงอยู่ที่พื้นนะเอาไปส่องไอ้นี่ได้เผื่อถ่ายรูปได้ยินเสียงจากประตู
อ่า โอเครูปหมดละ
เอาละ
ขณะนี้ฝ่ายเทวสัมพันธ์กำลังเดินทางเข้าไปในบ้านนะคะเดี๋ยวจะลองสื่อสารกับเขาดูอีกหนึ่งครั้งค่ะ
กินยาก่อน
อืม
อ่า เดี๋ยวนะ ฉี่
ต้องใช้ motion sensor ด้วยพี่ เอา motion sensor มาติดเล่นเลยก็ได้
Are you? What's your name? How old are you? Where are you?
มันคือสีเทาๆนี่ใช่ไหม
Are you friendly?
ใช่ครับ ใช่ใช่
Hello, can you talk? Do you want to kill my friend?
โด
Hi. Nothing. ไม่ตอบอะไรทั้งนั้นเลย
ยังอยู่หรือเปล่า
อ๋ออ๋ออ๋อได้ยินเสียงเดินนางปะหรือเสียงคนของเรานี่วะ
มันโยนของ
มารยาทแย่อีกแล้ว
โยนอะไรวะ
โยนเกมหันพวกมึงแม่งตอนนี้แหละเนี่ยมันไส้
โยนอะไร อ๋อโหเหี้ยกูเห็นละ โอ้โห กระป๋องกิ้งมาเลย
เดี๋ยวพอจะ motion sensor มาติดนะคะ เพราะว่า overview ของเรามี quest motion sensor
มีอันหนึ่งแล้วมั้ง
ผมมีอันหนึ่งละเนี่ย
น่าจะไม่พอ เอาเอามาเยอะๆเลย
อ่าโอเค
มีโอกาสที่จะเป็น Banshee ดังนั้นพลอยจะเอาลำโพงไปฟังเสียงมัน อันนี้บอกพี่บอกพี่เป้คือไอ้ลำโพงอันเนี้ยมันมีความสามารถก็คือถ้าเราไปแบบจ่อๆไว้เรามีโอกาสจะได้ได้ยินเสียงผี
ฮัลโหล
แล้วถ้ามันเป็น Banshee หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย เราจะ
ฮัลโหล are you here?
เราจะได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากในลำโพงนี้
ห้องนี้แม่งหลบไม่ได้ ห้องข้างในหลบไม่ได้นะ ฮัลโหล Spirit are you here? Are you close? Where are you? How old are you? Are you close? มันคงไม่อยากคุยกับเราแล้วล่ะ หาทาง
หลบที่ไหนได้บ้างฮัลโหล
ข้างบนอย่างเดียวเลย ห้องล็อกเกอร์ข้างบนน่ะ เดี๋ยวพี่ไปพี่ไปหาสำรวจทางหลบกันดีกว่าสำรวจเพิ่มกัน ไฟฉายกูอยู่ไหนวะเนี่ย
First item คืออะไร
เออ ยังไม่เจอเลย ไพ่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไพ่ไพ่ไพ่นี่
โอเค
Destiny Draw กันดีกว่า
มาจับประตูอีกแล้ว รูปถ่ายครบยัง
ครบแล้วครบแล้ว ไปหาสำรวจที่หลบกัน ห้องนอน ห้องนอนก่อนถึงไอ้นั่นน่ะหลบได้ ก่อนถึงห้องเก็บของข้างบนน่ะ
เชี่ยมันเดินรัวๆรอบโต๊ะเลย
ห้องสวิตช์ไฟหลบได้
Motion detector ผ่านแล้วนะ
โอเคครับผม ห้องซักผ้าหลบได้ ห้องสวิตช์ไฟหลบได้ แล้วก็ชั้นสอง ชั้นสองห้องนอนหลบได้ ห้องเก็บของก็หลบได้ ค่อนข้างจุดซ่อนค่อนข้างง่าย เหลือแค่ quest Escape Hunt ละ สบายสบาย
หยิบ smudge stick มาเตรียมพร้อมได้เลยฮะ
เล่นไพ่แม่งเลย
เราจะ Banshee test ปะล่ะ
ได้เลย
ถามบอกอธิบายพี่เป้ด้วย
Banshee Hantu Obake โอเคพี่เป้ ถ้าเป็น Banshee เนี่ย เราจะมาเล่นรูเล็ตกัน คือถ้าเรายืนห่างกันสามคนเนี่ย มันจะเดินไปหาคนคนเดียวเลย มันไม่สนใจที่เหลือ เพราะ Banshee จะ mark หัวหนึ่งคน
อื ม
แล้วมันจะฆ่าไอ้คนนั้นให้ได้ก่อน แต่ยกเว้นว่าคนนั้นจะไม่อยู่ในบ้าน มันจะ mark หัวคนถัดไป
หรือคนนั้นตาย
หรือคนนั้นตายมันจะเปลี่ยน
อ๋อ
มันยังอยู่ในห้องครัวอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงกันว่า
ส่วนโอบาเกะเนี่ย จะเป็นผีที่จะมี special fingerprint หรือ หรือบางครั้งที่มัน interact แล้วแม่งไม่ให้ fingerprint แต่ดูจากที่ที่แม่ง interact ทุกอย่างแล้วทิ้ง fingerprint ไว้ก็คิดว่าไม่น่าเป็นโอบาเกะ ส่วนฮันตูเนี่ย
อืม
ตอนนี้เราเปิดสวิตช์ไฟอยู่ แล้วก็ เออ จริงๆ มันไม่ใช่ฮันตูแน่นอนละตัดทิ้งได้เลย ฮันตูจะมีข้อข้อแม้อย่างหนึ่งว่าจะต้องมี freezing temperature ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอ๋อแต่นี่ยังไม่เจอ
เอาอะทุกคน
ไม่มี ไม่บังคับมีเลย
เราไป
จะบังคับมี freezing เลย
เราไปเล่น Banshee เสี่ยงทายดีกว่า Who is the chosen one ว่ะไปแต่ตัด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 แต่ตัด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 เนี่ย
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยโอกาส
เดี๋ยวไอ้นี่จุดยังไงนะ
แอบบีบคอเธอนะจ๊ะเนี่ยแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
กด F แต่พี่อย่ามายืนใกล้ผมถ้าถ้าผมเปิดไฟฉายเล่นนะ เอ้ย จุดเทียนเล่นนะ
เรายืนกันอยู่คนละมุมโอเคปะทุกคนถือ smudge stick
อ๋อ ต้องต้อง ต้องจุดไฟก่อนป่ะหรือว่า
ไม่จำเป็นพี่
ยังไม่
ขอขอแค่มีไฟแช็กหนึ่งสล็อตไว้
แล้วไง smudge stick แล้วกดอะไร
กด F
อ๋อกด F
อ่า F Foxshot
เอานะ เราเราเราอยู่กันคนละมุมนะ แล้วเราเสี่ยงว่าดูว่าผีแม่งจะวิ่งหาใคร คนนั้นก็คือ
ก็คือคนที่โดน
แล้วเราต้องเอ้ยเอ้ยกับไฟกระพริบ
แต่คนคนที่โดนผีไล่อ่ะเป็นคนจุดสมัดนะ
อ๋อ
พี่มาหลบตรงตรงที่ที่จะมีที่ซ่อนก็ดีนะ
ตรงไหน อ้าวตรงไหนบ้างอะ
อ่ะหนู
จองหลังโซฟานี้แล้วกันนะ
ไอ้ตรงนี้ก็ได้ ข้างบนก็ได้ ข้างบนห้องขวา
หนูจองข้างบนหลังโซฟาอะ
ข้างบนห้องห้องนอนด้านขวาจะมีที่หลบอยู่
โอเคได้
แต่ถ้าเกิดว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่ถูกตามแล้วตาย
เปิดไพ่ละ
หนีเลยนะ
โกยสิ เปิดละ The Moon Sanity ฉันเป็นศูนย์ละ
อ่ะหนูยืนอยู่บนนี้ หนูยืนอยู่บนนี้อยู่บนนี้หนูอยู่บนนี้
ว่า Devil
เอาละใคร ใครจะถูกเลือก
The Tower Ghost Event
หนีแล้วกัน
แม่งเล่นเปียโนใหญ่เลยว่ะ เอ่อ ผี ฉันจะรออยู่ตรงเนี้ยโอเคมั้ง
อยู่คนละมุมเลย
เอ้ย Hangman
พี่หนูจะชุบชีวิตพี่เอง พี่ตอนนี้เราต้องไปแอบก่อนพี่หรือจะวาง smudge stick พี่ขึ้นไปแอบเลยขึ้นแบบเลยคอยจะจั่วไพ่ไพ่อยู่ไหนวะ พี่อ๊อฟไพ่อยู่ไหนอะ มองไม่เห็นพี่ พี่อ๊อฟหาไม่เจออะ
ไพ่อยู่นี้
จั่วยัง
เอาเจอแล้วเจอแล้วยังยัง เดี๋ยวหนู
ไปจั่วที่ปลอดภัย เราต้องชุบชีวิต
พี่เขามา ถ้าเราโชคดี
ถ้าเราชุบ
ดี เอานะ
จั่วแล้วนะ ไอสัตว์ Hangman ไอ้เหี้ยไป
Welcome โอ้ท่าสวยเฮีย
ถึง Banshee จะไม่ได้เรียกเรา แต่
ท่าสวยเลยคราวนี้
ไพ่ก็เรียกเรา โอ้ my god
<laughs>
แม่งเอ้ยกูแทนที่จะได้ชุบชีวิตเขากูกลับตาย พี่เป้กูรอดแน่ พี่เป้ จั่วไพ่
ชอบอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบท่าตายเธออะ
ไอ้เหี้ยกูพี่เป้อยู่ไหน
หนีไปแล้วอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้แกไปหลบไหนด้วย
แกหลบอยู่ตรงตรงตรง
มันเป็น